วันนี้ก็จะพามาดูท่อกันใกล้ๆนะครับ นะฮะวันนี้จะพามาดูท่อกันใกล้ๆนะจะเป็น เอ่อ Yoshimura R เจ็ดเจ็ด นะครับที่ถอดมาจาก เจ้านินจาสี่ร้อยของผมคันเก่านั่นเองนะ นี่เลยอันนี้ ทำการเดินคอสลิปออนนะครับ สองจุดห้า นะ มาเข้ากับปลายนะ อ่าตัวนี้ข้างในจะเป็นไส้สองนิ้วนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นปาก สองจุดห้า นะครับเพื่อ รับกับคอนะครับ โดยรวมก็หล่อๆนะลงตัวมากแล้วก็เหมาะกับรถด้วยนะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะ เออ มองข้างหลังแบบ โอ้โห หล่อๆนะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ อ้าวดับ พอดีรถมันรอบต่ำนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันใหม่ เสียงจะออกนุ่มๆนะครับ เสียงจะออกนุ่มๆลั่นๆตอนบิดนะ อันนี้ เปิดคันเร่งนิดนึงนะ อ่าดับอีกแล้ว รอบนุ่มมากนะครับรอบเดินเบา โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ครับผม Yoshimura R เจ็ดเจ็ด กับ Z เก้าร้อย นะ ครับผมก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่อง Donut Rider ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมากๆครับผมสวัสดีครับ